มาดูไก่ย่างวิเชียร เครื่องในเหลือไหม มาอีกแล้วไก่ย่างวิเชียร เครื่องในเหลือไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เครื่องในหมดแล้วเหรอ
เหลือแค่นี้แหละครับ
โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไร มีแต่ไส้
กลืนมันครับกลืนมันเลย
กลืนมันกับไส้มันบอก
ครับ
เอาแฮมแฮมเด้อแฮมแฮม เอาแฮมแฮมกว่านี้อีก เอา ขืนบ่เฮ็ดตั้งหาก ต้องพันใส่เลยบ่
ครับ
มีปิ้งปลา ปิ้งไก่ไก่ปิ้งปิ้งปลาปลาปิ้ง ไม้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ละ50 บาท
ขืนมันอ่ะ
ประมาณ20 บาท
ไก่ย่างวิเชียร มือละจักโตขายมือละจักโต
โอ้ แล้วแต่มื้อนั่นแหละครับ
ฮะ
แล้วแต่มื้อ
หลายสุด
หลายสุดแต่30 40ครับเป็นไร
30 40
มันอยู่บ้านนอกมาในใกล้ในเมือง
30 40ตัวก็อยู่ได้แล้ว มาแวอีกแล้วพี่น้องมาแวไก่ย่างวิเชียรอีกแล้ว ร้านเดิม แซ่บปากแดงคอยเป็นยังไงเนาะตำแล้วเป็นยังไงแซ่บปากแดง ตำบักหุ่ง
อะไรครับ
ตำบักหุ่งแซ่บปากแดงเป็นยังไงตำแล้วน่ะ เอามาให้ตำมื้อนั้น
ต้องถามแม่ค้าด้วยครับ <laughs>
วันนี้มีปลาย่างโอ้ แซ่บอยู่ดอกปลาย่างก็ได้มันยังกินยาก มันกินยากมันก้าง
แม่นเลยครับ กินฮ้อนๆนี่แซ่บ
กินมาได้ก็คืดกินมาได้ก็คืด คืดน้ำก้าง ขนาดมาแต่เช้าเดะนี่ ขนาดมาแต่เช้ายังบ่ทันตับอยู่ มีตับมีปีกแม่นบ่
เด็กน้อยไปโรงเรียนช่วงเปิดเทอม บ่ทันกัน
อ๋อ เปิดเทอม เบิดถ่านมื้อละจักสอบ เบิดถ่านมื้อละจักสอบ
<laughs> สอบเดียวล่ะครับ แต่ว่าทำท่าสิเบิดเลยทำ <laughs> ทำบ่ดี
เอาในจะเครื่อง
วัดท่าเมืองใหม่
ไปร้านเรียนหรอ
ไปไม่แก้นี่ 103
มันห้องตุ่มตุ่มใส่ก็ว่าน้อยที่บ้านเจ้าคุณบอก
บ่ได้โทร
เออ แต่พวกบายกับพวกแห้งเหมือนแห้ง
นี่ครับ
เออ
นี่คือ
เดี๋ยวเราไปที่ เดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะ อยู่ที่บ้านนี้นะ
ครับครับครับ เดินไม่เลยเป็นไงครับ
ไปละ ไปละค่ะ ไปละจ้า เราก็มาที่ร้านเดิมนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ไล มาที่ร้านเดิม
แกงเห็ด กำลังแกงเห็ดอยู่
แกงเห็ดอีกแล้วอุ้ย
ไปเห็ด ไปเห็ดมากครับ ยังมองเห็น
เห็ดอะไรอ่ะ แม่เย่หมอแม่เย่หมอสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
เจ้าได้เห็ดหยังมา
อ่าโอ้ยพอยีไล่ไปเสือได้เฮ็ดปวก
เอาข้าเจ้าคือมีไว้แต่เห็ดปวก
อ่า จะว่าหนูว่าอัน
มาข่อย
อุ้ยแล้วหลังมาหัน
สิแกงเด้อข่อยสิเป็นผู้แกงเด้อ
ค่ะค่ะได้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 
เอาเจ้าตำแก้วให้ข่อยตะไคร้มา สิแกงแซ่บๆ
เดี๋ยวเราจะตะไคร้มา ตะไคร้เพิ่นก็บ่มานำ
จะแกงเห็ดอะไรให้ดู คุณแม่จะโชว์ฝีมือเองนะจ๊ะ ไม่มีย่านางเนาะ แกงธรรมศาสตร์เลยเตะ
ท่านผู้ชายไปเสือ หนูว่า เราซื้อมามัน
มันต้องเป็นย่านางมันแกงย่านางน้ำย่านาง
ใส่หน่อยยะนางซื่อๆมันจะหอม
แมน
มันสิแซ่บ มันสิขุ่น น้ำซีขุ่นๆ
เออแมน แกงเห็ดแกงเห็ด คุณนายแม่จะแจงเห็ดแจงเห็ด มาบ้านพี่น้องอีกแล้วพี่น้อง บ้านแม่ใหญ่เหมาะ เรากำลังเราไปซื้อเห็ดปวก ก็เลยสิแกงเห็ดปวกอยู่ เห็ดปวกพะนะมาเกิดเร็วเถอะบุ
อันข้าวเหนียวห่อนๆนะ ข้าวเหนียวห่อนๆน้องหนึ่ง อันนี้ไว้ให้แมว
เจ้าเราไปจะเฮ็ดตั้งหากเนาะ
เอาน้ำซะเลย ต้องอันนี้บ่
เจ้าตำแจ่วให้ข่อยก่อน
อ่ะ หอมก็บ่มี